ใจคุณ
ดี ตามมันไปให้เจอ เอ้ยไม่ต้อง ถ้ามันกล้ากลับมาในเมืองนี้ มันก็ต้องอยู่ที่นี่สักพัก เท่านี้
ทำไมถึงไม่จัดการกับมันซะเลยล่ะ
รอไว้เดี๋ยวสิเจ๊ ป้ามันติดเบ็ดแล้ว ยังไงยังไงมันก็ต้องถูกทุบหัวอยู่วันยังค่ำ <laughs> เชื่อมือไอ้เผือกสิเจ๊
คืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายของฉันแล้วสินะ
ของเราต่างหากครับพิม เมื่อกี้เนี่ยผมหึงนะ
ถึงอะไรอ่ะ
ก็เจ้านั่นมันมาหาคุณอีก
นัดเหรอ เขามาบอกลาพิมพ์ต่างหากลาไม่มีอะไรหรอก
ก็นั่นน่ะ ยังไงผมก็ไม่ชอบ ผมไม่อยากให้เขาเจอคุณอีก
ลืมมันเถอะนะจอน คิดถึงเรื่องของเราในวันข้างหน้าดีกว่า พรุ่งนี้แล้วสินะ พิมก็ต้องจากไป พิมคงใจหายอ่ะ ที่จะต้องบอกคำว่าลาก่อนกับคุณ
แล้วทำไมเราไม่บอกกันซะเลยอ่ะ
ลาก่อน
ลาก่อน
เอาวัว
พรุ่งนี้เจอกัน อีกนานไหมพิมพ์ กว่าที่เราจะได้เจอกันอีก
คงไม่นานหรอกค่ะ พอทุกอย่างคลี่คลาย ก็คงจะลงเอยกันด้วยดี
ผมจะรอนะ พิมพ์ พิมพ์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้ะ พิมพ์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้ะ
เป็นพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดเลยค่ะ
ให้พระอาทิตย์เป็นสัญญาณของเรานะพิมพ์ ถ้าคุณเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่นิวยอร์กเมื่อไหร่ มันก็หมายถึงว่า ในอีก3 ชั่วโมงข้างหน้า ผมก็ได้เห็นมันเหมือนกัน ถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ คิดถึงผมด้วยนะ
หมอนี่อะไรอีกแล้วนี่นา
พิม
มีอะไรกัน
ผมมาเรื่องเมื่อคืนน่ะ เรื่องของฝาก ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ไอ้อ่ำนี่ว่า ไอ้อ่ำมันทำอะไรของมันวะ
อะไร
ของฝากนะครับ ผมฝากไปให้เพื่อนที่นิวยอร์กแล้วเขาจะติดต่อคุณมาเอง
แล้วทำไมฉันจะต้องทำอะไรให้คุณด้วยล่ะ
โธ่พิมพ์ ของแค่ชิ้นเดียวเนี่ย หวังว่าคุณคงไม่ถืออะไรนะครับ
ก็ได้ คุณกลับไปได้แล้ว
น่าเสียดายนะครับ ที่เราไม่มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยกัน
แต่ฉันขอบอกตามตรงนะ ฉันไม่เคยนึกเสียดายเลย